ถ้าจะเอาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บนี่ก็ไปดูในคิริมานนทสูตรเลยนะ ท่านพระ คิริมานันทะเนี่ย ท่านป่วย ป่วยป่วยหนักเลยนะคะเป็นไข้หนัก ท่านพระอานนท์ก็ได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ แล้วก็กราบทูลว่าท่านพระคิริมานนท์อาพาธได้รับทุกข์เป็นไข้หนักขอประทานพระวโรกาส ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าได้โปรดอนุเคราะห์เสด็จไปเยี่ยมท่านพระคิริมานนท์ยังที่อยู่เถิดอันนี้ก็คือขอให้พระเจ้าไปเยี่ยมเลย ทีนี้พระเจ้าก็มีวิธีช่วยคือพระเจ้ามีพระสัพพัญญุตญาณนะพระองค์จะทรงรู้นะฮะว่ากรณีนี้ควรไปหรือไม่ควรไป กรณีนี้พระเจ้าไม่เสด็จไปด้วยพระองค์เองแต่สอนให้ท่านพระอานนท์เนี่ยเรียนความจำสิบอย่าง เขาเรียกว่าสัญญาสิบเนาะ แล้วบอกว่าให้ไปสวดไปเล่าเนี่ยไปเล่าความจำสิบอย่างที่พระเจ้าสอนเนี่ย ให้ท่านคิริมานันทะฟัง แล้วท่านคิริมานนท์เนี่ยท่านก็จะหายจากโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆพอฟังเสร็จแล้วก็หายเลย <laughs> เพราะนั้นบทนี้เขาก็เลยนิยมเอามาสวดกันเนาะ ในบทนี้มีความจำสิบอย่างนะก็จำความไม่เที่ยงจำความไม่เป็นอัตตาเนาะ จำความไม่สวยไม่งามของร่างกายอสุภสัญญาแล้วก็จำทุกโทษ โรคภัยไข้เจ็บต่างๆของร่างกายเนี่ย แล้วก็จำการทำลายกิเลสเขาเรียกปหานสัญญาแล้วก็จำความสภาพจิตที่มันจืดจางคลายจากกิเลสเขาเรียกวิราคะสัญญา แล้วก็จำสภาวะจิตที่มันมันดับกิเลสได้หมดแล้วเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วก็จำว่าโลกทั้งปวงไม่น่ายินดีแล้วก็จำว่าสังขารทั้งปวงเนี่ยไม่น่าชื่นชมยินดีไม่น่าปรารถนา แล้วก็จำลมหายใจเข้าออกอานาปานสติสิบอย่าง ซึ่งท่านพระอานนท์ก็จำท่านจำเก่งมากเลยเนาะจำหมดเลยแล้วก็ไป แสดงให้กับท่าน คิริมานนท์ท่านคิริมานนท์ฟังไปฟังไปพอฟังจบแล้วก็หายเลย อย่างนี้เรามาดูว่าและในบทนี้มันมีเรื่องทุกโทษของร่างกาย หมายความว่ายังไง หมายความว่าสภาพของร่างกายเนี่ยเป็นสภาพที่มีทุกโทษมีโรคเยอะ นะคะ เราต้องยอมรับว่ามีร่างกายที่ไหนก็มีโรคที่นั่น เพราะอะไรให้เรานึกภาพเราเอาถุงอะไรมาถุงหนึ่งเนี่ยเป็นถุงกระดาษแห้งๆเงี้ยนะมันก็ยังจะสบายกว่าเนาะแต่ตอนนี้มันเป็นถุงหนังเปียกๆแฉะๆนึกออกไหม <laughs> แล้วข้างในนี่มีกระดูกยัดอยู่ข้างในนะแล้วมีเนื้อหุ้มอยู่นะแล้วมีเส้นเลือดวิ่งพล่านไปหมดเลย แล้วตรงปากเนี่ยเราก็เอาอาหารใส่ใส่เข้าไปเคี้ยวเคี้ยวผสมน้ำลายกลืนลงไปเนี่ยแล้วก็ไปหมักอยู่ใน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 กระเพาะอาหารเนี่ยแล้วก็ไหลลงไปแล้วก็ไปเป็นอุจจาระอยู่ในลำไส้ใหญ่พวกเรานึกภาพซิว่าถุงอันเนี้ย มันเป็นถุงที่น่ากลัวนะ นี่คือสภาพจริงของร่างกายไงนะคะเพราะร่างกายนี่มีทุกโทษเยอะมากมีโรคอะไรบ้างจะอ่านเร็วๆเลยมีตาก็โรคอะไรล่ะ
โรคตาโรคหู
ตาโรคหูโรคจมูกโรคลิ้นโรคกายโรคปวดหัวนะโรคศีรษะเลยศีรษะนี่เยอะนะไปอีกเยอะเลย
โรคจมูกโรคลิ้นโรคกายโรคศี
แล้วก็โรคใบหูเนี่ย <laughs> โรคปากโรคฟันโรคไอโรคหืดโรคเป็นไข้หวัดไข้พิษไข้เสื่องซึมโรคในท้องโรคลมสลบโรคบิดโรคจุกเสียดโรคลงรากโรคเรื้อนโรคฝีโรคกลากโรคมองคลอลมบ้าหมูหิดเปื่อยหิดด้านคุดทราชโรคหูด โรคละอองบวมอาเจียนโลหิต โรคดีพิการโรคเบาหวานโรคเริมผุพองริดสีดวง จากนั้นยังมีความอาพาธต่างๆนานาซึ่งเกิดจากเหตุอันเนี้ยเราจะเริ่มรู้แล้วว่าเอ๊ะที่ร่างกายเราแบบ ไม่ค่อยสบายนี่มันมีอะไรเป็นสาเหตุนะหนึ่งมีน้ำดีเป็นสาเหตุ สองมีเสลดเป็นเหตุ สามมีลมเป็นเหตุ สี่มีไข้สันนิบาตมันแปลว่าอะไรทั้งน้ำดีทั้งเสลดทั้งลมแปรปรวนในเวลาเดียวกันเลยชักเลย นะสันนิบาตนี่คือชักเลยก็มันแปรปรวนทั้งสามอันเลยน้ำดีก็แปรปรวนน้ำเสมหะก็แปรปรวนลมก็แปรปรวนนี่ชักเลย จากนั้น สมมติว่าเราไม่เป็นอะไรไม่เกี่ยวกับน้ำดีน้ำเสลดฤดูเปลี่ยนป่วยอีกแล้วเข้าใจไหมฮะพอฤดูเปลี่ยนก็ป่วยอีกแล้วอันนี้เขาเรียกว่าความความป่วยไข้ที่เกิดจากฤดูแปรปรวนเนาะ ต่อไปก็ความป่วยไข้ที่เกิดจากการบริหารร่างกายที่ไม่สม่ำเสมอ บริหารแปลว่าอะไรอาจารย์ ปริหาระหระนี่แปลว่านำไปเนาะบริหารก็คือพามันไปเดินพามันไปยืนพามันไปนั่งไปนอนยังไงอะถ้าบริหารไม่สม่ำเสมอเช่นยืนดัดผมทั้งวันอย่างเงี้ยป่วยไหมคะ ป่วยนั่ง ทั้งวันอีกก็ป่วยอีกแบบนึงนอนมากเกินก็ป่วยอีกแบบนึงนะถ้ามันบริหารไม่สม่ำเสมอนี่ก็เป็นเหตุของโรคภัยไข้เจ็บข้อที่หกนะคะ ส่วนข้อที่เจ็ดนี่ความอาพาธป่วยไข้ก็เกิดจากความเพียรเกินกำลัง เข้าใจคำว่าเกินกำลังไหมคือตัวเองมีกำลังแค่นี้แต่ก็เพียรเวอร์เกินกำลังด้วยป่วยอีกอ่ะ เออไม่ต้องมีโควิดก็ป่วยนะ ป่วยเพราะเพียรเกินกำลัง ต่อไปเกิดจากผลของกรรมเรื่องกรรมนี่มาเป็นข้อที่แปดเลยนะ แต่พวกเรานี่ก็เชื่อแต่กรรมตัวเดียว เวลาป่วยอะไรขึ้นมาก็กรรมตัวเดียวเนี่ยจริงๆเกิดจากหลายสาเหตุ นอกจากกรรมแล้วยังมีเรื่องอะไรอีกคะ อาหารจริงไหม อาหาร และอีกอันหนึ่งก็มาจากจิตมีไหม จิตแปรปรวนเนี่ยป่วยเลยนะ พอกังวลขึ้นมาก็ป่วยนะไปจิตซึมเศร้าอะไรอย่างเงี้ยก็ป่วยเลยเนาะ แล้วก็ยังจากความหนาวเกินร้อนเกินความหิวความกระหายอะไรพวกนี้อั้นฉี่อั้นถ่ายนี่ก็ป่วยได้หมดจริงไหมคะ
ขอน้อมกราบรำลึกในธรรมแห่งธรรมจารีบุคคล พระอาจารย์ภิกษุณีรุ้งเดือนนันทญาณีสุวรรณ อารามภิกษุณีนิโรธาราม อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ ร้านชูชัยฟ้าห้าม จำหน่ายกรวดหิน ดิน ทราย ร่มธรรม ร่มใจ